โอเค สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลโซเชียล Socialcam พูดแบบน้องโย <laughs> จากน้องโยเล็กๆเบาๆวันนี้นะคะ ก็ได้รับเกียรติรับเกียรติรับเกียรติเกียรติมากในการที่
กันแดดเป็นรองก่อน
แต่งให้น้องอะไรนะ น้องน้องเบสลืมมาเฮ้ยเห็นกล้องลืม น้องเบสห้านี่น้องเบสจะไปโชว์กลับมาจากญี่ปุ่นก็ยังจะไปโชว์อยู่วันนี้น้องเฟียสหนีไปอยู่พัทยาฮ่าฮ่าแอบอิจฉาแน่นอน ก็อันดับแรกเลยวันนี้เราจะมาแต่งหน้าของการไปโชว์นะคะเพราะน้องก็จะไปโชว์กลางคืนนะคะ ตอนตีหนึ่ง
โชว์อะไรคะตั้มบัตร
โชว์จำบะโชว์จำบะของนางโชว์อะไรก็ไม่รู้แต่เป็นในยกทรง อ่ะมาถึงกลางคืนว่าทำไมถึงต้องทากันแดดที่บอกว่าต้องทาเพราะว่าเออมันมีไฟแน่นอนเลยหน้าเราโดนไฟโดนอะไรมีความหมองคล้ำอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นไฟกลางคืนหรือไฟ
แดดกลางวันแดดกลางคืนก็เหมือน่กัน
เออใช อันดับสอง step ที่รองก็คือที่ใช้เลยเนี่ยพลาดไม่ได้คือ primer นะคะ Zeta Professional Silicone Primer นะคะ
ใช่มาก
เพราะว่าตัวนี้ทำให้หลุดไหมคะเวลาเต้นเวลาโชว์
ไม่หลุด
ไม่หลุดใช่ไหมเห็นได้ข่าวว่าแปดโมงเช้าเก้าโมงเช้านางยังอยู่
อะไรอะไรหลุดผ้าหลุด
ผ้าหลุดค่ะ
แปดโมงเช้าเลยค่ะยังอยู่แปดโมงเช้า
แล้ววันนี้เราได้รับเกียรติจาก cameraman นะคะไอโกะนะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ แรงงานฝรั่งของดิฉัน
ไปไปมามาเนาะ
ไปไปมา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 ไปไปปานามา ก็ primer นะคะ ให้ทั่วใบหน้า and then ก็ลำคอนะคะ ต้องลงไปถึงร่องนมไหมเพราะนางเปื่อยนะ
เหรอ
เออ เป็นไงฮะสภาพผิวหน้า
อยู่หน้าดีนะแต่ว่าพอ
นี่ขนาด โชว์ทุกวันเลยนะ โชว์ห้าร้อย
นอนดึก
โชว์ห้าร้อยเป็นห้าหมื่นอ่ะ
ไม่
กลับมาจากญี่ปุ่นนึกว่าจะพักไม่เอาเงินเยนจะเอาเงินบาท
อยู่หน้าดี แล้ววันนี้คือโชว์เราก็ใช้ใช้รุ่นที่มัน
อ่า วันนี้โชว์ก็คือตัวนี้ก็คือเอสเอลาวด้วยค่ะ
แล้วด้วยรุ่น
นะคะตัวนี้เป็นรุ่นแบบว่า cover มาก
cover double cover
ใช้แล้วแบบว่าแห้งเต้นเป็นสิบสิบวันยังไม่หลุดเลย เฮ้ยแต่ตัวนี้ดีจริงๆเพราะคราวที่แล้วไปเดินโชว์ก็อยู่เขาเหงื่อเยอะมาก
ไม่น้องจะสั่งไปน้องจะไป
เรา
น้องจะไปตัด
อันนี้ใช้เบอร์เจ็ดกับเบอร์ห้า
เบอร์เจ็ดกับเบอร์ห้านะคะ เป็นรองพื้นนะคะ ซึ่งในเนี้ยเขาจะเป็น
คือเบอร์เจ็ดมันจะออกเหลืองเบอร์ห้ามันจะออกชมพู
ทำไมอ่าเลือกเลือกสียังไงพี่เอ็มคือต้องเลือกสีสีเหลืองสี undertone ก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็มาผสมกับสีที่เราต้องการ
สีเหลืองไว้ก่อนใช่ แล้วซึ่งแต่ว่าเราเราก็ใช้ตัวโกอยู่แล้วเพราะว่าเราใช้โกเข้าไปก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอ้ยเดี๋ยวนะโกอ่ะพูดไปก่อน
แต่ตัวโกเนี่ยมาผสมมามาแบ่งใส่ขวดเล็ก
ตัวโกจริงๆก็คือตัวนี้นะคะ
เล็กกว่า
ก็คือตัวนี้ this is this is a gold it's like uh, อ่ะเธอไปพูดกับมันทำไมเนี่ย <laughs> มันเป็นเอ่อมันเป็น glitter สีทอง ซึ่งเหมือนคล้ายๆเขาเรียกอะไร strobe อะค่ะสีถ้าเป็น MAC จะเป็นเนี่ยค่ะจะเป็นสีเงินให้ดูนี่ก็ได้ แตะขโมยแตะนิด
ไม่ดีนะ
ดิ เนี่ย เห็นปะ เนี่ยค่ะมันจะเป็นอย่างนี้
ใช่แล้ว
ถ้าตัวนี้ใครสนใจนะคะ ที่เล็กยังมีอยู่นะคะ
แต่เรื่อง cover เนี่ยมันจะแน่นมาก เราควรจะรีบ
เนี่ยมันจะเป็นเหมือนว่ามันก็เหมือนเหมือนผิวฉ่ำน้ำเหมือนลักษณะของอ่าค่ะถ้าให้เทียบตอนนี้ละครก็คือเจนนี่อะค่ะ
รีบลง
ที่เป็นลักษณะของผิวหน้ามันๆชายๆจริงๆแล้วเขาไม่ได้แต่งให้หน้ามัน แต่เขาใช้เครื่องสำอางที่มันเอ่อกระจายแสงอะค่ะ
ให้หน้ามันดู
ฉ่ำอันนี้เป็นฉ่ำน้ำทอง แต่โทนนี้เป็นโทนทองนะคะเหมาะกับทุกสีโดยเฉพาะแต่ว่าจะสวยที่สุดในเฉพาะโทนคนผิวสีเข้มนิดหนึ่ง
เข้มกว่าเหลือง
อืม ต่อไปก็คือ
แล้วก็ใช้รองพื้น
ใช้รองพื้นนะคะ ที่เมื่อกี้บอกไปแล้วก็คือ
ผสมแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งอันนี้เมื่อกี้พี่เอ็มผสมอะไรบ้างคะ
อ่า
สีละหนึ่ง
สีละหนึ่ง
แม้กระทั่งกับอ่าตัวชายเนาะ
ตัวตัวชายเพราะเราไม่อยากให้มันชายมาก
ชายภาษาอังกฤษแปลว่าอายคิดว่านางแบบของเราคงไม่อายค่ะ
ไม่อายหรอกถ้าหลุด
โอ้ยพี่เอ็มดูด้วยเหรอ
เปิดแล้วต้องบามาก เงินมาผ้าหลุดเหลือน้องเฟียสคนเดียวค่ะที่ยังไม่ได้โชว์พี่ดูพี่หวังว่าน้องเฟียสเป็นตัวอย่างที่ดีแต่ได้ข่าวว่า
พอกัน
พอกันพี่น้องที่พอกัน
ก็คือหลักการก็ยังเหมือนเดิมเนาะ ซี ซี ที วี แต่ว่าด้วยความที่ นี้เรา เราลงให้ทั่วหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาเก็บ highlight shading
เดี๋ยวก็ได้ shading ทีหลังก็คือลงลงสีพื้นปรับสีพื้นก่อน
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
เร็วกว่านี้ได้ไหม เออทำแบบลงกันนั้นล็อก แล้วก็อ่ะ I got I got you can plan about her plan the camera อันนี้เป็นแรงงานพม่านะคะแฟนคลับที่เราได้มาแล้วก็จะมาใช้ในการทำงานทุกอย่างเลยแหละที่เราได้หลอกนางมากินข้าวด้วย I go hey come back <laughs> Thank you very much <laughs> เรามีแรงงานฝรั่งแล้วเราจะมีแรงงานพม่านะ อ๋อวันนี้ วันนี้ไม่ได้ร่างพี่เอ็มเลยน้องพี่เอ็มกลับไปที่ไปไปจะไปบิลเลียดสนุกของเธอก็วันนี้ก็ลงมาจากเอ่อบันไดเลื่อนแล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ยืนอยู่กับ
ว่า
เบนซ์เนาะเห็นไหมว่าหันหลังแล้วก็ยืนเฉยๆแต่ก็เหมือนสองคนแล้วก็ยืนขวางอยู่แต่คราวนี้ด้วยความเป็นบันไดเลื่อนประเทศไทยเนี่ยออกมาไม่ใช่บันไดเลื่อนฮ่องกงซึ่งมันต้องหลบข้างหนึ่งซึ่งก็ไม่ใช่ฉันคนเดียว
อืม
ก็มีเสียงตุ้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 ง แล้วก็มาอยู่ที่ฉัน เหมือนเสียงแบบฟ้าผ่าหรืออะไรหล่นแบบลังหล่นใส่ตุ้งตุ้งตุ้ง
ตกใจกันหมด
พอเสร็จปุ๊บหันไปดูปุ๊บก็มีหน้าผู้ชายสองคนยืนตาอย่างเงี้ยท่านผู้ชมคะอย่างเงี้ย
ทำไมอะคะ
รูปแอดมินอย่างเงี้ย
ทำไมอะ
ไม่เสร็จปุ๊บเป็นงานด้วยกันตกใจแล้วมาเนี่ยพี่ครับผมติดตาม Socialcam พี่อยู่ผมขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับแต่แต่เข้ามาแต่น่ารักน้องน่ารักมากแต่ด้วยความที่เราตกใจอ่ะแต่จริงก็หันไปช้าๆนะด้วยแต่ข้างในตกใจเหมือนว่าจะเข้ามาตีคุณเหรอ เปล่าน้องขอถ่ายรูปด้วย เราก็งงมากแบบวิ่งลงมาแล้วแบบแทรกพวกอ้อมพวก แฟนคลับคนอื่นลงมา เออแต่น่ารักน่ารักขอบคุณนะคะสะจำกันได้
จำได้
ใช่ขอบคุณมาก
เลขสามเจ็ดหน่อย
แกเป็นเบล
สามสิบเจ็ด ที่เฟอร์
เออหน้าเหมือนลิง
แล้วก็อันนี้คือปรับสีพื้นไปแล้วนะคะ ให้เห็นว่าเสร็จแล้วเราจะมาใช้นะคะ
ใช่แล้ว
สีอันนี้ก็คือ
อันนี้คือเราเน้นใต้ใต้แก้ม
shading ตัวนี้แนะแนะนำเนาะกิฟฟารีนนะใครใครที่
ใช่แล้ว
อยากได้ shading ซึ่งไม่แพงแล้วก็คุณภาพใช้ได้เลยใช้ได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็สีสวยเหมาะกับเอกคนเอเชียก็คือสี ศูนย์สามเจ็ด นะคะ ของกิฟฟารีนนะคะ เป็น stick นะคะ รุ่นนี้เลยสีนี้เลยค่ะ แล้วถูกและดีนะคะ บอกได้เลย
ถ้าเป็นอะไรนะ
ต้องการ highlight shading ซึ่งชัดเจน คนที่แบบ on stage หรือ
เป็นออยสเตท
คนที่ชอบแต่งหน้าจัดหรือคนที่แบบว่าจะพกจะพกติดไว้
จัด
หรือว่ามันสามารถเอามาทำให้เป็นผิวสีแทนได้นะคะ ก็คือจริงๆแล้วเป็นรองพื้น stick ก็สวย อันนี้จะเห็นว่าการ shading ก็คือลักษณะก็เหมือนทั่วไปที่เราพยายามบอกตลอดก็คือ ก็คือเป็นลักษณะของโหนกแก้มนะคะ เก็บเก็บโหนกหน้าแล้วก็เก็บหน้าผากการแต่งให้แบบดู soft ละมุนเนี่ยเบนเนี่ยเป็นคนที่หน้าผากตรงโทษทีนะเบนนะอาจจะต้องด่า <laughs> แล้วก็เราก็จะมาเก็บช่วงขมับเนี่ยค่ะคือไรผมนะฮะนอกจาก Nu Hair ไม่พอนะคะ ยังจะต้องมีไรผมด้วยนิสาวก Nu Hair แล้วก็มีโหนกแก้ม อันนี้คือไฮไลท์ป่ะคะ
ไฮไลท์
ไฮไลท์ของเราก็ปิดแค่บางๆนะคะ เพราะว่าใช้สูตรน้ำเนาะ
ใช่แล้ว
ว่าน้องก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก เพราะว่า
นอนเร็ว
ใช่
นอนเร็ว
นอนเร็วเหรอ จริงเหรอ
ทานน้ำเยอะนอนเร็ว
โกหกแต่งหน้าไม่ติดนะ
อุ้ย
เขาใช้นี่ด้วยนะ
อะไรอ่ะ
Overnight Reboot
โอ้จริงปะ
ใช่ค่ะจริงลองแล้วดีค่ะคือมันแบบทำให้หน้าเหมือนมันฉ่ำอ่ะมันมัน
เป็นไงบ้าง ตื่นมาแล้วช่ำแล้วซึ่งนอนน้อยด้วย
หน้า อ่าแล้วมันฉ่ำแล้วก็ นอนน้อยด้วยแล้วก็มีเพื่อน ให้ลองเพื่อนลองใช้ดูหน้าเป็นคนหน้าแห้งไงใช้ดูแล้วพอตื่นมา
เพื่อนชื่อ
ไม่ใช่โจค่ะ
เพื่อนชื่อจอเป็นแดนเซอร์ด้วย
เขาก็ เป็นแดนเซอร์ด้วยเขา
เป็นแดนเซอร์แล้วนะ <laughs> ดีเจได้ด้วยจอ
เป็นแดนเซอร์นะ
เราจะไปแอบยืนดู
โอ้
ก็เก็บใต้ตาถ้าเกิดใครที่มีพับก็พับ แต่ว่าถ้าพับจะแน่นกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นอันนี้ก็จะให้ความรู้สึกเดี๋ยวจะถามเป็นว่าปกติที่แต่งโชว์กับแต่งอันนี้แล้วจะรู้สึกยังไงนะ
ใช่
เพราะอะไรหรือป่ะเพราะว่ามันจะมีความเบา แต่ปกปิด
เออ ใช่แต่อันเนี้ยเราใช้รุ่น R S A ตัวนั้นอ่ะมันจะบอกว่า รู้สึกว่าจะแน่นมาก
แต่แต่ไม่หนา
ไม่หนา อยู่ที่เรา
อันนี้ยืนยันได้เพราะเลยเป็นคนที่แบบไปเดินแฟชั่นโชว์ตอนนั้นงานที่ตื่นใช่ป่ะไอ้ที่ไปที่ไปโชว์ไม่ใช่แฟชั่นโชว์
ตาม
งานชุดชั้นในที่เซ็นโอ้โห เหงื่อออกแตกเพราะ
อ๋อที่เป็นพังใช่ไหม
ใช่ที่เป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะอยู่บนดาดฟ้าไม่มีแอร์ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมีคนเหงื่อออกเยอะ ตรงเมืองนอกค่ะ ยังอยู่เลยอ่ะ
แต่ว่าต้องระวังนะใครที่ใช้รุ่นเนี้ยคือพอลงไปปุ๊บเนี่ย
ต้องต้องเกลี่ยดีๆใช่ไหม
คือ คือปกติอะเวลาเราลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บแตะรองพื้นไปเนี่ยก็คือเราก็จะมาค่อยค่อยค่อยลงแล้วก็
คือจริงๆต้องเกลี่ยเลย
ใช่แต่อันเนี้ยตัวเนี้ยคือต้องแตะแล้วก็เกลี่ยเลย
ไม่งั้นจะด่าง
เหมือน
พอมันแห้งปุ๊บมัน
มันดูดเข้าไปในผิวเราเลย
มันดูดเลย อ่ะต่อไปก็เป็นเช็ด เก็บ shading
ก็อย่าให้ต่ำมากนะอย่างที่บอกว่าก็พยายามอยู่แนวแนวจมูกกับหูเนาะแต่ว่าคราวนี้นี่เราจะมาเก็บข้างล่างให้ดูนะครับ
ให้มันชัดขึ้นเพราะว่าเราจะเน้นโหนกแก้ม
ใช่ให้มันชัดขึ้น เราจะเน้นโหนกแก้มให้เห็นชัดขึ้น เราถึงมาเก็บตรงนี้เก็บเหนียงให้ได้นี่มีเหนียงไม่ได้ร้อยไหม
นะ แต่ว่าทำไมเราถึงมัดนี้อ่าป้ายมาที่ขมับเพราะว่าเราอยากให้หน้าเป็นรูปไข่
คือง่ายๆคือสัดส่วนของคนเนี่ยคือไม่ว่าใครจะเป็นสมมติถ้าหน้าเล็กก็ไม่แนะนำให้ทำอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดคนเป็นคนที่หน้าลักษณะมีเนื้อหรือมีกระดูกเยอะหรือเป็นลักษณะของอ่าบานออกไปหน่อยนะฮะนี่ไม่ได้หมายความว่าผิดส่วนนะฮะการที่เราจะอยู่ on stage เราต้องทำให้ความสมมาตรที่สุดเพื่อที่ให้ดูแต่ว่าไม่ให้เปลี่ยนแปลงจากความเป็นเรายกเว้นถ้าจะแต่งแต่งหน้าโชว์ให้เป็นตัวนักแสดงนั้นๆแล้วก็เป็นหน้าลักษณะตรงนั้นก็คือเฉดได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่
แต่คราวนี้เราจะแบบว่าเอาให้สวยในแบบของเรานะฮะแต่ก็อิงกับความเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะความเป็นโชว์ความเป็น on stage ด้วย
ใช่แต่ก็อันนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือการ การแก้ไขรูปหน้าแหละ
แก้ไขรูปหน้า นะฮะปรับปรับแต่งนิดหน่อยให้
เพียงแต่ว่าใครที่จะเป็นลดรองพื้นหรือว่าลดอะไรเงี้ยมัน
อ่า ให้โดดเด่นขึ้นแค่นั้นเอง
ใช่
แต่นี่คือหลักที่สามารถเอาไปใช้กับชีวิตจริงก็ได้แต่
ต้องสาวอันนี้คืออันนี้ยังไงก็คือ basic basic พื้นฐานที่เราบอกว่าที่เราเคยบอกว่าเราจะกลับมาที่ basic อันนี้คือ basic
ทุกอย่างคือจริงๆแล้วอ่ะพยายามเน้นให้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 ทุกท่านได้ดูว่าเรื่องนะฮะให้รู้จักว่ามาตรฐานมาตรฐานหรือเขาเรียกนะกฎกฎ basic กฎพื้นฐานของมันเนี่ยในการแต่งหน้าเนี่ยแต่งอย่างไรเพราะว่าถ้าเกิดเรารู้จักแล้วรู้จักรู้รู้ซึ้งดีแล้วรู้จักเขาดีจริงๆแล้วเนี่ยเราจะสามารถ แตกไปเป็นแต่งแบบว่าแฟชั่นแตกไปเป็นแบบว่าเอฟเฟกต์แตกไปอะไรได้หลายอย่างแต่ถ้าเกิดพื้นฐานเรายังยังแบบ ได้ไม่เต็มที่เพราะฉะนั้นเราก็จะแตกไปอย่างอื่นไม่ไม่ไม่ดีนะฮะบอกได้เลย ก็จะจะจะเป็นประเภทแบบว่าฉันแต่งแฟชั่นแต่จริงๆแล้วคือกูได้คือเข้าใจปะเรามีประเภทนี้นะอ๋อไม่แคร์แต่งแฟชั่นยังไงก็ได้เปล่าจริงๆแล้วคือ basic เขายังไม่ได้
ใช่ถึงบอกว่าพยายามเราเราถึงจะเน้นเนาะกลับมา
อืมพยายามเน้นให้กลับมาให้ได้ไม่ที่
คือ ยังไงก็คือ พื้นฐานมันยังไงก็กลับมาอยู่ที่ basic อันเนี้ยพื้น
ซึ่งจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ
แล้วก็ไปไอ้เรื่องเปลี่ยนเปลี่ยนสีตาหรือเปลี่ยนคิ้วเปลี่ยนปากเนี่ยมันอยู่ที่อารมณ์แล้วแต่เราว่าเราอยากเปลี่ยนวันวันนี้อยากแต่ง
สีตาสีปากลายอายไลเนอร์ถูกไหมสีตาสีปากอายไลเนอร์คิ้วพวกนี้จะเป็นแฟชั่นซึ่งเราสามารถแตกออกไปได้แต่จาก
ใช่
basic แล้วควรจะทำให้ได้ก่อน
ใช่
มาตรฐานว่าอันนี้ต้องตรงอะไรนี่ต้องตรงอะไรนี่ต้องเฉียงกี่องศานี่ต้องประมาณไหนเพราะว่ามันเป็นสูตรซึ่งเหมือนสูตรคูณซึ่งเราสามารถเรียนรู้ได้ ตอนแรกแต่ถ้าเกิดเราจำไปปุ๊บเนี่ยโจทย์อะไรมาเราก็ทำได้หมด
นี่ อันนี้ก็คือการแก้ไขรูปหน้าเห็นปะแต่ว่าเราอันนี้ สำหรับ รูปทำไมเราถึงอยากให้เป็นรูปหน้าไข่ รูป รูปไข่เนี่ยคือเป็นรูปรูปหน้าที่สวย
รูปที่ดูแล้วละมุนที่สุด
เชื่อแล้ว
รูปที่ดูแล้วสมมาตรที่สุด เพราะจริงๆแล้วการเฉดอะไรมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนนั้นแบบอาจจะสมมตินะคะอ่าหน้าเบี้ยวมาด้านหนึ่งเนี้ยอ่ะเราก็จะมาเน้นด้านนั้นเยอะกว่า
แก้ เช็ดที่มันออก
อันนี้เราใช้อะไรคะ
ไม่ห่อน
เมฮอนนะคะไม่ขายค่ะต้องตัดไปแล้วด้วย เออ
<laughs> อะใครจูบอ่ะ
เออว่าใครล่ะ
แรงงานมาก
มายี่ห้อ
อีกระแจะอีกระแจะจันนั่นน่ะ ก็นะคะลักษณะของเอ่อจะให้เห็นง่ายๆเลยนะคะก็คือเมื่อกี้เนี่ยเราเราจะอยู่ที่เฉดตรงนี้ใช่ไหมคะแต่เราจะเราเราจะทำแก้มชี้ข้างบนเราจะอยู่ที่บนข้างบนนะฮะแล้วก็ไล่ลงมา
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เห็นว่า เอ่อมัน
มันจะเน้นให้
เราจะเน้นในช่วงของด้านเนี้ยค่ะให้ช่วงรับแสงเพราะมันเป็นงานกลางคืนด้วย
หนกแก้ม ใช่
จริงๆแล้วก็บอกตาเป็นเป็นคนที่วาดง่ายมาก
ใช่แล้ว
เพราะนางคล้ายๆเล็กเนาะแต่ชัดกว่าเล็กอีก
จริงอะไรรู้ป่ะคือลงสีเดียวก็สามารถเสร็จ
เพราะว่าเขามีเงาของตาอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
รีบจับเลย
ตีขนตามายังอ่ะ
ตามไม่ได้
เอาเดี๋ยวมาอีกขั้นหนึ่งเนี่ย
ใช่
โอเคนี่ก็น่ะมาเก็บอีกทีหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวจะลงแป้งแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว อ่ะวิธีขั้นตอนนะไฮไลท์ shading
อ่า
highlight shading
พร้อมย่างเนี่ยให้ดูให้หันไปหากล้องนิดนึงให้ดูว่าเนี่ยพอแต่งก่อนลงแป้งจะเป็นลักษณะอย่างนี้แต่ตัวเนี้ยบอกได้เลยว่ารองพื้นตัวเนี้ยนะคะ Estee Lauder เนี่ย นะคะมันแห้งมากรู้สึกไหมว่าแห้ง เนี่ยเหมือนเหมือนลงแป้งมาด้วย
มันจะ stick ไว้เลยอ่ะ
อืมมันแบบอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเลยแต่ว่าถามว่า ถ้าจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมได้ค่ะแต่คุณล้างดีๆนะคะ
เรามี
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า อ่าประเภทเครื่องสำอางเครื่องโอ้ยเดี๋ยวก่อนแต่ก็หยิบเบียร์ หยิบเบียร์อย่างช้ามากไอ้โก slowly fall
กลัวกล้องสั่น
เราต้องสั่นเออแก่แล้วไม่เป็นพาร์กินสัน เออ good job
เพื่อใช้
อะไรคะ
หายไปแล้วเราก็จะใช้สี
อะไร อ่าอีมาลัส
อิมาลาส
อีมาลัสดีไหม
ดี
อ่าสำหรับสำหรับแก้มนะพูดถึงแก้มดิฉันไม่
ปากก็ดีสีเขาแห้งดี
ปากก็ดีแห้งดีแห้งมากแห้งจนเหมือนแตก
อ่าอันนี้เราเน้นให้มันชัดขึ้น
แต่ว่าแก้มโอเคมีมอยมีมอยมี moisture แต่ถ้าใครใช้ลิปแนะนำให้ผสมกับ moisture ตัวลิปตัวอื่นก็จะโอเค กี่นาทีเราว่าลองวันนี้
ไม่สิบกว่านาที
โอ้ยเดี๋ยวก่อน เคลียร์คดีก่อนวันนี้ฉันไม่ได้ด่านางเลยนะ
อะไร ใครอะ
ไม่เขาบอกว่าฉันดูเป็นนางมารร้ายคอยว่าเธอ
ใคร
เธอดูเหมือนเป็นนางเอก ไม่ตอบโต้ฉันอยากให้มาดูเรียลิตี้ชีวิตจริง ดิฉันเนี่ย โดนกลั่นแกล้งขนาดไหน
ปอบแล้วปอบแล้ว
ไม่จริงๆพี่เอ็มไม่ได้เห็นเหมือนที่ที่มาดูแต่ดูดีๆมันจะมีคลิปหลุดมาทีละนิดทีละนิดทีละนิด
แหมบางทีมันก็ได้แกล้งเนาะ
อืมแต่ดิฉันเนี่ย ภาพพจน์จริงๆเนี่ยหญิงรติ ในใจนะฮะ
อ่ะ
ต่อไปแป้ง อ่ะเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว highlight shading
อ่าอันนี้ได้ดูนะให้ตรงๆชัดๆนะเห็นไหมคะว่าเล็กไม่อยู่หน้ากล้องเดาได้ว่าเป็นไงเนี่ยค่ะอ่า shading shading คืออะไร shading คือการอ่าเฉดหน้าให้เล็กลงหรือเป็นการปิดแสงนะคะก็คือเราจะไม่เน้นให้ตรงนี้มันเห็นชัดคือชัดนะคะเสร็จแล้วก็มาดูตรง
รับเลยค่ะรับเลยรับเลย
เรื่องของโหนก โหนกแก้มเนี่ยนะคะก็คือเนี่ยค่ะเราก็จะมาเฉดด้านใต้นะคะแล้วก็จะมีด้านตรงกรามเนี่ยนะคะเสร็จแล้วก็จะมีจมูกตรงโครงไม่ว่าคุณจะมีจมูกทำจมูกแล้วหรือไม่ทำนะคะลักษณะการเฉดเนี่ยทำให้มันดูละมุนให้มันเห็นตั้งแต่ under เพราะว่าอะไรถ้าเราเฉดแค่แป้งหรือเฉดอะไรไปพวกเนี้ยเหงื่อออกมันก็หลุดแต่ถ้าเราอยู่เงี้ยมันจะเป็นเหมือนลักษณะเหมือนโครงหน้าผิวเราเป็นแสงเงาซึ่งอยู่ในผิวเรา undertone เราเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้เขาเรียกอะไรอ่ะติดทนนานแล้วก็ชัดเจนไม่ดูไม่หลอกดูไม่เป็นแป้งลอยอยู่บนผิวหน้านะคะ แล้วก็วันนี้ดีจังเลยไม่ต้องทำเลยเลยพูดอย่างเดียว
อ่ะลงแป้งละ
แต่เหนื่อย ต่อไป การที่เราจะเก็บแป้งนะคะคอนซีลเลอร์ใต้ตาเนี่ยเราก็ต้องใช้เก็บ detail ก่อนเพราะบางทีนางแบบเราอาจจะมีการลักษณะกระพริบตาหรืออะไรเงี้ยอาจจะเกิดรอยยับได้อันนี้คือไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่นะคะให้เก็บก่อนนิดนึงคือเก็บรอยรอยยับก่อนนะคะเพื่อที่เกลี่ยรองพื้นอีกทีขั้นสุดท้ายแล้วก็เอาแป้งเนี่ยมาตบนะคะ
จบ
ตบตบนะเห็นไหมคะท่านผู้ชม หวัดดีนะ
คิดถึงออยจังเลยอ่ะ
คิดถึงออยจังเลยอ่ะ
กินกิมจิไปกี่โลแล้วอ่ะ
ป่านนี้ อยู่ในถังกิมจิหรือเปล่า อุ้ยเดี๋ยวก่อนวันนี้ วันนี้ ตื่นขึ้นมาขำสุด เปิดคลิปน้องเอ๋ใส่
อ๋อ
ขอชมน้องเอ๋ใส่เครื่องซักผ้าของน้องทำไมพี่หัวเราะประมาณสามสี่รอบ
เอสายทำให้หัวเราะตลอดเลยอ่ะ
เอ๋ใส่จริงๆเปิดมาปุ๊บขำแบบพอเดินเข้าไปถึงห้องน้ำเปิดอีกอ่ะแล้วใครยังไม่ได้ดูนะคะฝากดูด้วยคลิปคลิปของเอ๋ใส่พี่ทอมเนาะ
อ่ะ
โอ้โหสะใจมากกับเครื่องซักผ้าของนางขอขอบคุณนะคะที่ทำให้ดิฉันยิ้มตั้งแต่เช้าวันนึกได้ยังขำอยู่เลยเนี่ย ได้ดูไหมเบน
น้องยังไม่ได้ดู
เออไปดูสิ <laughs> ก็เก็บแป้งใช้พับได้ไหมพี่เอ็ม
ใช้พับก็ได้แต่ว่า
จริงๆแล้วถ้าเกิดเอ่อตัวรองพื้นเนี่ยเป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรนะอืมไม่ใช่ตัวเนี้ยพี่เอ็มอาจจะใช้พับ
ไม่ทุกตัวทุกตัวเลยหลังๆคือเราไม่ได้ใช้พับนานแล้วอะ
หรือเปล่า
เมื่อก่อนเป็นคนใช้พับเปลืองมาก
ดิฉันใช้บ้างนะถ้าเกิดถ้าเกิดอะไรบ้าง
คือ หน้าหนึ่งหน้าหนึ่งชิ้นหนึ่งหน้าหนึ่งชิ้นหนึ่ง
ทิ้งเลยใช่ปะ
ทิ้งเลยถ้าจะไม่เก็บเลย แต่หลังๆมากลายเป็นว่า ถนัดใช้พู่กันแล้วง่ายกว่า
แต่มันกี่โมงแล้ววะเช้า
เสร็จแล้ว
<laughs>
อ่ะ อ่ะ
เนี่ยค่ะ
ขั้นตอนของการรองพื้นเช่น highlight shading
ลักษณะขั้นตอนของการรองพื้นให้ดูนะคะก็เนี่ยรู้สึกไงบ้างคะแต่หน้ามันหนักหนักไหม
มัน ไม่อะเบาเบาเบาค่ะเหมือนแบบ เหมือนใช้แค่ทูเวอะไรอย่างเงี้ยมันเบานะไม่รู้ว่าบอกไม่ถูกมันไม่เหมือน
อืม ง่ายๆเลยลักษณะของการใช้รองใช้ใช้พู่กันเนี่ยมันจะทำให้ ไม่หนักไปไม่เบาไปและการเลือกรองพื้นที่มันไม่หนาเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้ ผิวเราดูเป็นผิวจริงแต่ถ้าเกิดในลักษณะของคนอันนี้คือลักษณะของคนที่ผิวดีอยู่แล้วนะก็ลักษณะของ liquid ที่ใช้แต่ถ้าเกิดคนที่มีปัญหาเรื่องผิวริ้วริ้วรอยสิวหลุมอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็คือ primer ก่อน Zeta Professional Silicone Primer Makeup อะไรเนี่ย เราแนะนำนะครับเพราะมันทำให้เหมือนกับว่าเป็นหนังกำพร้าเราซึ่งดีขึ้นมาแล้วทำให้ช่วยรับทุกอย่างทำให้ช่วยปกปิดนะฮะ ทุกอย่างเลยนะคะตอนนี้ถ้าใครสนใจจะแทงบอลนะคะทางด้านซ้ายมือนะคะเรามีเฮียหย่อยนะคะนั่งจดโพบอลอยู่นะคะอาศัยทีวีเขาดู
อ่ะ ไปคลิปที่สองดีกว่า
อ่าโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปที่สองนะคะโอเคค่ะค่ะเด็ก
ค่ะ